ง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง
ค่ะก็ ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป
ไม่ท่องก็ลืม
.สาม อีกครั้งนะคะแล้วก็สวัสดีลูกชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สองนะคะเนื้อหาใหม่เนาะยังอยู่ที่บทการคูณนะคะอ่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เลยค่ะ อ่า ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน โอเคนะคะอ่ะจะเป็นการหาตัวไม่ทราบค่านะคะเกี่ยวกับการคูณตัวไม่ทราบค่าเราเคยเรียนไปแล้วตอนการบวกกับการลบใช่ไหมอ่าอันนั้นจะเป็นมีเทคนิคให้ว่าถ้าตัวตั้งหายไปการลบหายยังไงการบวกหายยังไงตัวบวกหรือตัวลบหายไปหายังไงใช่ไหมคะแต่การคูณเนี่ยอ่ามันค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะคะของป .สาม นะคะอ่ะทีนี้ตัวไม่ทราบค่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นสัญลักษณ์อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมเป็นรูปอะไรสักอย่างที่ไม่ได้บอกตัวเลขมาชัดเจนนะคะให้เราหาอาจจะเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณเนาะที่หายไปนะคะผลคูณเขาจะหา มีมาให้เนาะอ่ะทีนี้นะคะไปดูเลยวิธีการหาตัวไม่ทราบค่าเกี่ยวกับการคูณหายังไงนะคะอ่ะมาดูตัวแรก ยังไม่มีในหนังสือแบบฝึกหัดนะดูตัวอย่างตามครูกิ๊กก่อนนะคะอ่ะมาดูตัวไม่ทราบค่าส่วนมากนะคะในแบบฝึกหัดของเราจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือช่องว่างโอเคไหมคะอ่ะดังนั้นตัวด้านหน้าเครื่องหมายคูณเรียกว่าตัวตั้งใช่ไหมตัวหลังเครื่องหมายคูณเรียกว่าตัวคูณแล้วก็หลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็คือผลคูณใช่ไหมลูกอ่ะดังนั้นตัวนี้อ่าตัวไม่ทราบค่าคูณเก้าเท่ากับหกสิบสามก็คืออะไรเอ่ยคูณเก้าเท่ากับหกสิบเท่ากับหกสิบสามนั่นเองอ่า เนี่ยวิธีการคือเราก็ต้องหาว่าอะไรคูณกับเก้าได้หกสิบสามถูกไหมคือตัวตั้งนั่นแหละอ่าแต่อย่าลืมว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ต่อให้ตัวไม่ทราบค่าจะเป็นตัวคูณที่หายไปเราต้องหาก็สามารถหาได้เหมือนกันนะคะอ่ะวิธีแรกนะคะที่ง่ายๆสำหรับการหาตัวไม่ทราบค่าเกี่ยวกับการคูณไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณที่หายไปนะคะอ่าหนึ่ง ให้เด็กๆดูว่าตัวที่ยังมีอยู่เนี่ยเป็นตัวคูณหรือตัวตั้งก็แล้วแต่นะคะเป็นเลขอะไรอ่าเช่นเลขเก้าอย่างเงี้ยอ่าอะไรคูณเก้าได้หกสิบสามดังนั้นเราสามารถท่องอะไรได้เลยท่องสูตรคูณแม่เก้าได้เลยนะคะท่องสูตรคูณแม่เก้าได้เลยดังนั้นเก้าอะไรล่ะได้เจ็ดได้หกสิบสามใช่ไหมคะนั้นเราท่องไปท่องมาสูตรคูณเราท่องแม่เก้าเนี่ยเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ด สอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดสรุปคืออะไรที่คูณเก้าแล้วได้หกสิบสามอ่าก็คือเจ็ดนั่นเองใช่ไหมคะเจ็ด เก้าก็หกสิบสามเพราะการคูณสลับที่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเลขอ่าหนึ่งหลักเช่นตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเนี่ยเรายังจะสามารถหาได้โดยการท่องสูตรท่องสูตรคูณนะคะแต่ถ้ากรณีที่ ถัดจากแม่สิบสองไปสิบสาม สิบสี่เป็นยี่สิบเป็นอะไรอย่างเงี้ย จะมีวิธีการหาตัวไม่ทราบค่าตัวที่หายไปยังไงเดี๋ยวเราจะได้เรียนในวันนี้โอเคไหมคะอ่ะเช่นตัวอย่างตัวนี้เราสามารถท่องแม่เก้าได้เลยนะคะดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของข้อนี้คือตอบตอบเจ็ดนั่นเองโอเคไหมโอเคไหมนี่คือวิธีหนึ่งคือท่องสูตรคูณได้เลยนะคะกรณีท่องได้นะอ่ะต่อมามาดูด้านล่างมาดูด้านล่างอ่าดูด้านล่างสิบสองคูณสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบตัวไม่ทราบค่าของเราคือตัวคูณใช่ไหมคะอ่าตัวคูณหายไปนั้นเราก็ดูตัวที่เหลืออยู่คือสิบสองใช่ไหมคะคือตัวตั้งสิบสองอะไรล่ะคูณกับอะไรล่ะได้หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะคูณจำนวนใดได้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าแม่สิบสองถ้าใครท่องได้นี่ตอบได้เลยนะคะสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สองไล่ไปพอไปท่องถึงสิบสอง สิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบดังนั้นตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ก็คือสิบนั่นเองโอเคไหมโอเคไหมเนี่ยครูกิ๊กกำลังยกตัวอย่างกรณีที่ตัวไม่ทราบค่านะคะสามารถหาได้จากตัวที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณท่องสูตรคูณแล้วตอบได้เลยโอเคไหมคะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอ่าอย่าลืมว่าถ้าลงท้ายศูนย์เห็นไหมผลคูณลงท้ายศูนย์หนึ่งตัวแสดงว่าต้องคูณกับสิบอะไรคะต้องคูณกับอ่าถ้ามันลงท้ายศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมอ่าต้องคูณกับสิบ ยี่สิบ สามสิบที่เราเพิ่งเรียนไปอะลูกอ่าเพราะลงท้ายศูนย์หนึ่งตัวไงไล่ไปจนถึงเก้าสิบนั่นเองอ่าโอเคไหมโอเคไหมถ้ากรณีที่ท่องสูตรคูณได้ท่องถ้าท่องไม่ได้อย่าลืมดูว่าผลคูณด้านหลังเนี่ยที่เขาให้หาเนี่ยมันลงท้ายอะไรถ้าลงท้ายศูนย์ให้ให้คิดไว้ในใจเลยว่ามันต้องคูณกับสิบ ยี่สิบ สามสิบแน่ๆโอเคไหมคะต้องลองคูณดูอ่ะทีนี้ไปดูกรณีตัวอย่างที่อ่ะท่องสูตรคูณไม่ได้อ่ะครูกิ๊กเราจะหาตัวไม่ทราบค่ายังไงนะคะมีวิธีการยังไงอ่ะมาดู คราวนี้ ตัวไม่ทราบค่าคือสี่เหลี่ยมใช่ไหมอะไรคูณสิบแปดได้สองร้อยห้าสิบสองอะไรคูณสิบแปดแล้วได้สองร้อยห้าสิบสองบางคนอีกท่องแม่สิบแปดไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วแหละนะคะไม่ได้อยู่แล้วแหละเนาะส่วนมากคุณครูก็ให้ท่องแม่สองถึงสิบสองดังนั้นถ้ากรณีเกิดเจอแบบนี้นะคะตัวไม่ทราบค่าต่อให้จะเป็นตัวตั้งหรือตัวคูณนะคะแล้วตัวที่เหลืออยู่เนี่ยมันมากกว่าสิบสองขึ้นไปนะคะวิธีการคือ หนึ่งให้เด็กๆดูว่าอ่าผลคูณเนี่ย มันเป็นอ่าจำนวนใดอันนี้มันสองร้อยห้าสิบสองใช่ไหมครูกิ๊กถามหน่อยสิบแปดคูณสิบเนี่ยได้เท่าไหร่สิบแปดคูณสิบได้เท่าไหร่ครูกิ๊กถามก่อนอ่าถ้าเอาสิบแปดคูณสิบได้เท่าไหร่ อ่าการคูณลงท้ายศูนย์ใช่ไหมเติมศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมคะฟึบสิบแปดคูณสิบเนี่ยได้ร้อยแปดสิบแล้วอ่าได้ร้อยแปดสิบแล้วดังนั้นเขาก็เลยเกริ่นบอกว่า จำนวนที่ต้องคูณสิบแปดแล้วได้สองร้อยห้าสิบสองเนี่ยควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบอ่ะขนาดคูณกับสิบแล้วยังได้ร้อยได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองแต่โจทย์ต้องการให้เป็นสองร้อยห้าสิบสองดังนั้นช่องว่างตรงนี้หรือตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่าอ่าสิบคะควรจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเออมันต้องเป็นไงมันต้องมากกว่าสิบแล้วขนาดคูณสิบได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองแต่เราต้องการตั้งสองร้อยห้าสิบสองดังนั้นวิธีการแรกถ้าเกิดท่องสูตรคูณไม่ได้ให้เด็กๆจับคูณสิบก่อนอ่าคูณสิบปุ๊บแล้วเด็กๆดูว่าผลคูณที่ได้เนี่ยมันน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวที่เขากำหนดถ้ามันน้อยกว่าแสดงว่าตัวเลขตัวไม่ทราบค่าตรงนี้ต้องมากกว่าสิบขึ้นไปโอเคไหมคะแต่ถ้ามันเกินเด็กๆก็ต้องลดลงโอเคไหมนี่อ่าต่อมามาดูวิธีการลดอ่ะขั้นตอนแรกสุ่มสิบขึ้นมาใช่ไหมอ่ามันได้เท่านี้มันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงดังนั้นสุ่มเลขต่อมาอีกอ่าเราจะไม่สุ่มอ่าต่อไปเป็นสิบแล้วเป็นสิบเอ็ดมันช้านะคะไม่เอางั้นครูกิ๊กจะเพิ่มทีละห้าเลยอ่ะดังนั้นหาสิบแปดคูณสิบห้าซิว่าได้เท่าไหร่อ่าทีนี้สุ่มเพิ่มทีละห้าเลยครั้งแรกให้เราเพิ่มคูณสิบก่อนอ่าถ้ามันยังไม่ถึงเพิ่มเป็นสิบห้าเลยเพิ่มทีละห้านะคะแต่ถ้าสิบห้ายังเกินแสดงว่าอยู่ในห่วงระหว่างสิบถึงสิบห้านี่แหละแต่ถ้ายังไม่ถึงก็เพิ่มจากสิบห้าเป็นยี่สิบเลยโอเคไหมคะเพิ่มทีละห้าเลยมันจะได้เร็วโอเคไหมโอเคไหมอ่ะดังนั้นลองทดดูนะคะหาที่ทดเหมือนเดิมสิบแปดคูณสิบห้าเราเรียนเรื่องการคูณจำนวนสองหลักกับสองหลักไปแล้วนะคะลองคูณดูว่ามันเกินสองร้อยห้าสิบสองไหมหรือยังไม่ถึงนะคะอ่ะคูณหลักหน่วยก่อนแปด ห้า สี่สิบเติมศูนย์ทดสี่ใช่ไหมต่อไปห้า หนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเป็นเก้าบรรทัดที่สองเติมศูนย์รอเติมบวกรออันนี้ทดไปแล้วขีดออกเดี๋ยวหลงหนึ่ง แปดได้ได้แปด หนึ่ง หนึ่งได้ได้หนึ่งดังนั้นบวกกันเก้าบวกแปด สิบเจ็ดทดหนึ่งอันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะเราเรียนมาแล้วการคูณสองหลักอ่ะสรุปคือสิบแปดคูณสิบห้าหาได้คือสองร้อยเจ็ดสิบอ่าสองร้อยเจ็ดสิบทีนี้ไปดูซิโจทย์ต้องการให้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบสองใช่ไหมอ่ะถ้าเอาคูณเอาแปดคูณสิบห้าแสดงว่าตรงตัวไม่ทราบค่าตรงเนี้ยเป็นเลขสิบห้านี่ผลคูณนี่มันได้ตั้งสองร้อยเจ็ดสิบมันเกินไหมนี่เกินไหมเกินนะคะเกินดังนั้นคาดเดาได้ว่าเดาได้ว่านะน่าเดาได้ว่าเอ่อน่าจะเป็นนะคะตัวเลขที่เราต้องการหานี้ต้องน้อยกว่าสิบห้าอ่าต้องน้อยกว่าสิบห้าแต่ต้องมากกว่าอะไรแต่ต้องมากกว่าสิบเพราะเราคูณสิบแล้วมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมันยังไม่ถึงดังนั้นตัวเลขในช่องว่างตรงเนี้ยนะตัวไม่ทราบค่าของเราเนี่ยอยู่ระหว่างอะไรลูกอ่าอยู่ระหว่างอ่าสิบถึงสิบห้าอ่าถึงสิบห้าแต่สิบเนี่ยมันยังไม่ถึงแสดงว่าสิบนี่ตัดออกไม่ใช่สิบห้ามันเกินใช่ไหมตัดออกดังนั้นเลขอะไรที่อยู่ระหว่างเลขสิบถึงสิบห้าบ้างมีเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรสิบเอ็ดใช่ไหม สิบสองใช่ไหมสิบสามใช่ไหมสิบสี่ใช่ไหมลูกอ่ามีอยู่สี่ตัวนี้ใช่ไหมคะมีอยู่สี่ตัวนี้ถูกไหมอ่ะดังนั้นก็มาดูสิว่าเอ๊ะสิบแปดคูณอะไรนะสี่ตัวเนี้ยถึงจะได้สองร้อยห้าสิบสองบางคนออกไปไล่เอาไล่คูณใหม่สิบแปดคูณสิบเอ็ดได้เท่านี้อ่าหาไม่เจออีกพอหาไม่เจออีกก็ไล่ไปคูณสิบสองคูณทีละตัวอย่างนี้ช้านะคะช้าดังนั้นเรารู้เอ่อเรารู้เอ่อจำนวนที่มีอยู่แล้วว่ามันต้องสี่ตัวนี้แหละสี่ตัวนี้เท่านั้นแหละถึงจะเป็นตัวไม่ทราบค่าตรงเนี้ยดังนั้นเราจะไล่คูณทีละตัวเนี่ยมันช้าวิธีการหาเด็กๆดูเราต้องการเอาสิบแปดคูณแล้วต้องลงท้ายอะไร ลงท้ายสองใช่ไหมดังนั้นแม่แปดท่องแม่แปดดูเฉพาะหลักหน่วยแปดคูณอะไรที่ลงท้ายสอง แปดคูณอะไรที่ลงท้ายสองอ่าแปดคูณหนึ่งได้อะไร ได้แปดดังนั้นคูณสิบเอ็ดเป็นไปได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้อัตราทิ้งใช่ไหมคะเพราะอันนี้มันลงท้ายอะไรลงท้ายแปดต่อไป แปดมาคูณกับอะไรคูณสอง แปด สอง สิบหกดังนั้นต้องลงท้ายหกแต่โจทย์ให้ลงท้ายอะไรลงท้ายสองเป็นไปได้ไหมที่คูณสิบสองเป็นไปไม่ได้เนี่ยวิธีการตัดดูแค่หลักหน่วยโอเคไหมคะต่อมาแปดคูณอะไรคูณสาม แปด สาม ยี่สิบ ยี่สิบสี่อันนี้ลงท้ายอะไรลงท้ายสองใช่ไหมคะเป็นทีนี้มันเป็นไปได้ไหมที่ลงท้ายสี่ไม่ใช่นะคะนั่นก็ตัดทิ้งเหลือตัวเดียวแล้วทีเนี้ยคือสิบสี่นะคะดังนั้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่าจะได้ว่าตัวไม่ทราบค่าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบสี่โอเคไหมถ้าเพื่อความชัวร์ดิก็ลองคูณดูสิบแปดคูณสิบสี่ได้สองร้อยห้าสิบสี่เอ้ยสองร้อยห้าสิบสองจริงไหมจริงนะคะเพราะเราหาแล้วมันอยู่ในแค่สี่จำนวนนี้แหละนะคะเราตัดตัดตัดตรงนี้ออกแล้วแสดงว่าเป็นสิบสี่แน่นอนโอเคไหมโอเคไหมอ่า อันนี้คือกรณีที่เราไม่สามารถท่องสูตรคูณเราไม่สามารถท่องสูตรคูณได้นะคะให้เด็กๆอ่าดูที่ผลคูณที่เขาให้มานะคะสุ่มคูณสิบก่อนอ่าถ้ามันยังไม่ถึงก็สุ่มเพิ่มเป็นคูณสิบห้านะคะถ้ามันเกินก็ลดลงโอเคไหมคะแล้วก็ลองตัดดูหลักหน่วยว่ามันคูณแล้วมันลงท้ายตามผลคูณที่เขาให้มาไหมเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำหาหรือหาตัวไม่ทราบค่าเร็วขึ้นอ่าหรือวิธีที่สองนะคะถ้าเราไม่อยากสุ่มคูณสิบคูณอ่าไม่อยากหาดูว่าเพิ่มทีละห้าอย่างนี้มีวิธีการยังไงอ่ะ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอ่าครั้งแรกที่เราคูณสิบเนี่ยมันได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะมันได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบมันยังไม่ถึงดังนั้นเลขเนี่ยมันต้องมากกว่าเลขสิบใช่ไหมอ่าเลขที่มากกว่าเลขสิบก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดขึ้นไปนะคะก็สุ่มเหมือนกันสุ่มเหมือนกันเลยคืออ่าเราต้องการสิบแปดแล้วคูณกับอะไรแล้วมันต้องลงท้ายอะไรลงท้ายสองใช่ไหมโจทย์บอกว่าต้องลงท้ายสองอ่าก็เหมือนเดิมเลยแปดคูณอะไรล่ะที่ลงท้ายสองอ่ะ แปดคูณอะไรล่ะที่ลงท้ายสองบ้างมีไหมก็เท่าเหมือนเดิม แม่แปดอะแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกอ่ะเราต้องการให้มันลงท้ายสองนะแปดสองสิบหกไม่ได้แปดสามยี่สิบสี่แปดสี่แสดงว่าต้องคูณสี่แปดสี่สามสิบสองนี่ไงลงท้ายสองเป็นไปได้เป็นไปได้แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดไม่ได้แปดเจ็ดห้าสิบหกแปดเก้าอ่าแปดเก้าเจ็ดสิบสองอ่ะลงท้ายสองดังนั้นตัวที่ต้องเติมได้ตรงนี้คือต้องเป็นตัวเลขที่ลงท้ายสี่กับลงท้ายเก้าอ่าเด็กๆก็อาจจะสุ่มเป็นสิบสี่อ่าแล้วก็สิบเก้าดูแล้วก็ดูว่าผลคูณเนี่ยมันตรงตัวไหนก็ตอบตัวนั้นโอเคไหมโอเคไหมดูหลักหน่วยแค่หลักหน่วยก็สามารถอ่าเขาเรียกอะไรจำกัดจำนวนได้ว่าเราต้องคูณตัวไหนนะคะไม่ใช่แบบคูณทีละตัวอย่างเงี้ยมันช้านั้นมีสองวิธีคือหนึ่งอ่าจับคูณสิบแล้วใช่ไหมถ้ามันยังไม่ถึงนะเพิ่มไปทีละห้าแล้วดูว่ามันต้องเพิ่มอีกไหมหรือมันต้องลดลงนะคะมีตัวเลขอะไรเหลือบ้างเนาะอ่าแล้วให้ดูหลักหน่วยนะคะมันลงท้ายเลขอะไรก็ลองจับคูณดูวิธีสองคือลองสุ่มคูณสิบแล้วให้มาดูว่าตัวหลักหน่วยคูณอะไรแล้วได้หลักหน่วยของผลคูณลองสุ่มขึ้นมาดูโอเคไหมโอเคไหมอ่ะไปดูแบบฝึกหัดของเราเลยหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อ่ามาดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะทีนี้เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนก็คือหาตัวไม่ทราบค่าแหละอาจจะเป็นตัวตั้งเหลือตัวหรือตัวคูณก็ได้ที่หายไปอ่าวิธีการเหมือนเดิมอ่ามาดูข้อที่หนึ่ง สี่คูณอะไรเท่ากับแปดสิบ ครูกิ๊กบอกแล้วว่าถ้าลงท้ายศูนย์ ลงท้ายศูนย์มันต้องคูณกับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบใช่ไหมใช่นะคะอ่ะดูซิสี่ตัวนี้มีลงท้ายศูนย์ยังยังไม่มีแสดงว่าตัวไม่ทราบค่าของเรานี่ต้องมีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวใช่ไหมคะอ่ะก็เติมศูนย์รอหนึ่งตัวชึบเนี่ยศูนย์ตัวเนี้ยก็เลยย้ายมารอตรงนี้แล้วไงใช่ไหมดังนั้นเด็กๆก็ต้องหามาว่าสี่คูณอะไรแล้วมันได้แปดเนี่ยสี่คูณอะไรได้แปด สี่คูณคูณสองเป็น เป็นแปดเนี่ยดังนั้นนะคะสี่คูณยี่สิบก็จะได้แปดสิบนะนี่ง่ายเพราะมันลงท้ายศูนย์ไงมันง่ายนะคะมันง่ายอ่ะมาดูข้อสามบ้างทีนี้ข้อสาม เจ็ดคูณอะไรเท่ากับห้าร้อยหกสิบอ่ะครูกิ๊กดูซิมีศูนย์กี่ตัวมีศูนย์หนึ่งตัวแสดงว่าตัวตั้งหรือตัวคูณต้องมีศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมดังนั้นมาดูซิอันนี้เจ็ดมีศูนย์ยังยังไม่มีแสดงว่าศูนย์ต้องอยู่ตัวคูณตรงนี้นะคะอ่ะก็เติมศูนย์รอหนึ่งตัวชึบเนี่ยมันมีที่มาฟึบเหลืออะไรลูกเหลือเจ็ดคูณอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าได้อะไรได้ห้าสิบหกแม่เจ็ดท่องได้ท่องอ่าโดยที่ไม่ต้องตั้งคูณเจ็ดอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดอะไรห้าสิบหกลูกเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกแสดงว่าตรงนี้คูณอะไรคูณแปดอ่าสรุปคือเจ็ดคูณแปดสิบได้ห้าร้อยหกสิบนั่นเองอ่าแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะข้อไหนท่องได้ให้ท่องนะข้อไหนท่องไม่ได้ให้ใช้วิธีการนี้ถ้าลงท้ายศูนย์จะง่ายแต่ถ้าไม่ลงท้ายศูนย์เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้อ่าจะยากนิดนึงอ่ามาดูข้อห้า สิบสองอะไรได้ร้อยสี่สิบสี่แม่สิบสองเราท่องได้ท่องเลยสิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยถ้าท่องได้ไม่ต้องโยงเลยนะคะง่ายๆง่ายๆอ่ะต่อไปไปดูข้อสองฝั่งขวา อะไรคูณสามได้สามสิบมีศูนย์ลงท้ายกี่ตัวหนึ่งตัวนะคะอันนี้มีศูนย์ยังยังไม่มีแสดงว่าศูนย์ต้องอยู่ตรงนี้อ่าแล้วดูซิว่าสามคูณอะไรได้สาม สามคูณอะไรได้สาม สามคูณสามคูณหนึ่งเป็นเป็นสามหรือเด็กๆจะท่องแม่อะไร ท่องแม่สามก็ได้เพราะท่องได้อยู่แม่สามใช่ไหมคะสามสิบเป็นสามสิบไงใช่ไหมใช่ไหมอ่ะโอเคนะคะ อ่ะต่อมาข้อสี่อะไรเอ่ยคูณสิบแปดได้หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะลงท้ายศูนย์กี่ตัวศูนย์หนึ่งตัวทีนี้ ตัวเลขที่มีอยู่คือสิบแปดไม่มีศูนย์แสดงว่าศูนย์ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะเติมศูนย์รอหนึ่งตัวดังนั้นอะไรคูณกับสิบแปดแล้วได้สิบแปดอะไรคูณกับสิบแปดแล้วได้สิบแปด อ่าก็คือคูณอะไรลูกคูณหนึ่งใช่ไหมคะคูณหนึ่งอ่าสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบโอเคไหมโอเคไหมง่ายมากข้อสี่ง่ายมากอ่ะมาดูข้อหกทีนี้ข้อหกจะยากขึ้นแล้วข้อหกเห็นไหมแม่สิบเก้าเนี่ยเด็กๆท่องได้ไหมแม่สิบเก้าท่องไม่ได้นะคะท่องไม่ได้งั้นสิบเก้าคูณอะไรได้ห้าสิบเจ็ดอ่ากี้บอกแล้วว่าวิธีการคือถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้อ่ะเด็กๆก็สุ่มขึ้นมาสิบเก้าใช่ไหมคะสิบเก้าวิธีที่หนึ่งคือคูณสิบก่อนเอาสิบเก้าคูณสิบ สิบเก้าคูณสิบได้เท่าไหร่ สิบเก้าคูณสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบอ้าวเมื่อกี้ได้ตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่โจทย์ต้องการให้เป็นแค่อะไรห้าสิบเจ็ดเองแสดงว่าถ้าเอาตรงนี้เราเติมสิบเนี่ยเป็นไปได้ไหมไม่ได้สรุปคือตัวที่ไม่ทราบค่าในนี้ต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าสิบต้องน้อยกว่าสิบเลขอะไรที่น้อยกว่าสิบบ้างอะมีเลขอะไรบ้างน้อยกว่าสิบมีเลขหนึ่ง สอง สามไล่ไปจนถึงเลขอะไรเลขเก้าใช่ไหมอ่าไล่ไปถึงเลขเก้าแต่นี้เราจะเอาสิบเก้าไล่คูณหนึ่งคูณสองไปจนถึงเลขเก้าช้าไหมช้านะคะช้าดังนั้นวิธีการต่อมาคือให้เด็กๆดูหลักหน่วยเก้ากับเจ็ดอ่าท่องแม่เก้า เก้าคูณอะไรแล้วลงท้ายเจ็ด เก้า หนึ่ง เก้าไม่ใช่ละเก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่าเก้า สามแสดงว่าสามมีสิทธิ์ลุ้นใช่ไหมคะเก้า สี่ สาม หกไม่ใช่ละเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสามลงท้ายสามไม่ใช่เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดหมดละหมดละพอได้ถึงเลขเก้าสรุปคือต้องเป็นเลขอะไรอย่างเดียวเลยต้องเป็นเลขเป็นเลขสามโดยข้อนี้ที่ไม่มีคู่แข่งเลยนะคะเติมเลขสามได้เลยนะแต่ถ้ามันมีคู่แข่งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแบบนี้เด็กต้องลองเอาคูณสามดูเอาคูณสี่ดูแล้วก็ผลคูณตรงข้อไหนก็เลือกข้อนั้นโอเคไหมคะแต่ข้อนี้ไม่มีคู่แข่งก็คือมีเลขสามตัวเดียวที่เอาไปคูณกับเก้าแล้วลงท้ายเจ็ดดังนั้นสิบเก้าคูณสามก็จะได้ห้าสิบเจ็ดนั่นเองอ่าแบบนี้นะคะแบบนี้อ่ะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครูกิ๊กเฉลยไปแล้วตั้งหกข้อนะคะหกข้อข้อเจ็ดถึงสิบสี่ลองทำเองลองทำเองโอเคไหมอ่าปสามต้องสุ่มแบบนี้นะแต่ถ้าขึ้นไปมัธยมหรืออ่าอ่าระดับชั้นที่สูงขึ้นจะมีวิธีหาง่ายกว่านี้อีกโดยที่ไม่ต้องสุ่มนะคะเอาไว้เรียนในภายภาคหน้าแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปไปดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอ่าดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะข้อที่เหลือทำเองนะหน้าเมื่อกี้หน้านี้ก็เหมือนเดิมเลยเติมตัวเลขแสดงจำจำนวนของตัวไม่ทราบค่านั่นเองโอเคไหมคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งกัน ดูข้อหนึ่งมาดูข้อหนึ่งอ่ะข้อหนึ่งบอกว่าอะไรคูณกับยี่สิบสี่แล้วได้สองร้อยหกสิบสี่แม่ยี่สิบสี่นี่ท่องได้ไหมไม่ได้นะคะท่องไม่ได้วิธีการครูกิ๊กบอกแล้วว่าอ่าให้คูณกับอะไรคูณกับสิบก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าตัวเลขหรือตัวไม่ทราบค่าของเราเนี่ยควรจะเอามากกว่าสิบหรือน้อยกว่าสิบอ่ะยี่สิบสี่คูณสิบได้สองร้อยสี่สิบโจทย์ต้องการเท่าไหร่สองร้อยหกสิบสี่ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องมากกว่าสิบหรือน้อยกว่าสิบอ่ามันต้องอะไรลูกมันต้องมากกว่าสิบใช่ไหมคะอ่ามันต้องมากกว่าเลขสิบมันต้องมากกว่าเลขสิบถูกไหมเพราะมันยังไม่ถึงสองร้อยหกสิบสี่อ่ะทีนี้มันต้องมากกว่าสิบอ่าเด็กๆก็ลองเอายี่สิบสี่คูณห้าดูเอ่อคูณสิบห้าดูทีนี้คูณสิบห้าดูอ่าเพิ่มขึ้นทีละห้าคูณสิบมันยังไม่ถึงไงก็เพิ่มเป็นสิบห้าอ่าครูกิ๊กขออนุญาตทดด้านข้างยี่สิบสี่คูณสิบห้าฟึบห้าสี่ยี่ยี่สิบเติมศูนย์ทดสองห้าสองสิบบวกสองสิบสองสี่หนึ่งสี่อ่าหนึ่งสองสองได้เป็นเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยหกสิบโอ้โหยี่สิบสี่คูณสิบห้าได้สามร้อยหกอะไรลูกสามร้อยหกสิบโจทย์ต้องการแค่เท่าไหร่สองร้อยหกสิบสี่ถ้าเราเอาตัวไม่ทราบค่าตรงนี้เป็นสิบห้าเกินไหมนี่เกินนะคะดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราจะอยู่ระหว่างอะไรลูกอยู่ระหว่างสิบถึงสิบห้าเลขอะไรที่อยู่ระหว่างสิบถึงสิบห้าบ้างก็สิบเอ็ด สิบสองไล่ไปสิบสาม สิบสี่เนี่ยแบบนี้ก็มีแค่นี้ใช่ไหมคะอ่ามันต้องตัวใดตัวหนึ่งแหละอ่าทีนี้ต่อมามาดูว่าอ่าลงเลขเลขหน่วยหลักหน่วยใช่ไหมเลขสี่กับเลขสี่แม่สี่ สี่คูณอะไรแล้วลงท้ายสี่อ่ามันเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่อ่าฉะนั้นอันนี้มีสิทธิ์ลุ้นอันนี้มีสิทธิ์ลุ้นโอเคไหมคะพอลงท้ายสี่ สี่ สอง แปดแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ละตัดทิ้งสี่ สาม สิบสองอ่ะลงท้ายสองอันนี้ไม่ใช่อ่าสี่ สี่ สิบหกอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่สรุปคืออะไรเหลือตัวเดียวเลยไม่มีคู่แข่งเลยนะคะถ้าไม่มีคู่แข่งตอบเลยว่าสิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่ได้สองร้อยหกสิบ หกสิบสี่นั่นเองอ่าถ้าใครไม่มั่นใจลองเอายี่สิบสี่คูณสิบเอ็ดดูโอเคไหมโอเคไหมอันนี้คือวิธีการตัดนะคะวิธีการตัดทอนเนาะขออนุญาตลบตรงนี้ออกเชิบอ่ะข้อนี้เฉลยไปแล้วเติมลงไปเลยอ่ะต่อมามาดูข้อสองข้อสองข้อสอง สามสิบเจ็ดคูณอะไรเท่ากับห้าร้อยห้าสิบห้า สามสิบเจ็ดท่องได้ไหมไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะดังนั้นก็เหมือนเดิมเลยอ่ะลองเอาสามสิบเจ็ดคูณสิบดูนะคะคูณสิบแล้วได้เท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบอ่าแต่โจทย์ต้องการเท่าไหร่ลูกห้าร้อยห้าสิบห้าอ่าห้าร้อยห้าสิบห้าดังนั้นเราก็เอาคูณเพิ่มไปอีกทีละห้าเมื่อกี้คูณสิบใช่ไหมลองคูณสิบห้าดูไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ก็ตั้งคูณสามสิบเจ็ดคูณสิบห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สามสิบห้าเติมห้าทดสาม ห้าสามสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดฟืบบวกบวกนะนี่บวกนะนี่ ฟืบหนึ่งเจ็ดได้เจ็ดหนึ่งสามได้สามฟืบสิบห้าทดหนึ่งสามสี่ห้าอ่ะฟุบอ่าถ้าโชคดีแบบนี้นะคะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคูณสิบห้าปั๊บได้ห้าร้อยห้าสิบห้าดังนั้นเราไม่ต้องหาเลยว่ามันต้องมากกว่าสิบอ่าหรืออยู่ระหว่างสิบห้าเพราะเราหามาแล้วผลคูณได้ห้าร้อยห้าสิบห้าพอดีสรุปคือตัวไม่ทราบค่าของเราตรงนี้ตอบตอบเท่าไหร่คะลูกสิบห้านั่นเองอ่าเรียบร้อยเห็นไหมถ้าโชคดีเนี่ยเห็นไหมเพิ่มสุ่มมาห้าปุ๊บได้ตอบเลยแต่ถ้ามันเกินตรงเนี้ยมันเกินห้าร้อยห้าสิบห้าเด็กก็ลดลงอาจจะเป็นสิบสาม สิบสี่ก็ดูที่หลักหน่วยเหมือนเดิมแต่ถ้ามันยังไม่ถึงก็เพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคูณยี่อะไรยี่สิบเลยเพิ่มทีละห้าโอเคไหมคะเพิ่มทีละห้าเราจะได้รู้ว่าตัวไม่ทราบค่าของเราเป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างเลขอะไรบ้างโอเคไหมโอเคไหมอ่ะมีกี่ข้อหน้านี้มีสิบสองข้อเดี๋ยวกิ๊กเฉลยอีกข้อนึงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเฉลยข้อนึงนะคะอ่าเฉลยข้อนึงอันนี้เป็นวิธีการคิดเนาะอ่ะมาดูข้อสี่แล้วกันข้อสี่ฟืบอ่าสามสิบเอ็ดคูณอะไรได้หกร้อยยี่สิบอ่าเหมือนเดิมเลยเอาสามสิบเอ็ดคูณสิบอ่าสามสิบเอ็ดคูณสิบได้สามร้อยสิบอ่าโจทย์ต้องการเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบโอ้โหดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราควรจะน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบต้องมากกว่าสิบใช่ไหมคะอ่ะก็ลองเป็นสามสิบเอ็ดคูณสิบห้าดูนะคะฟืบต้องมากกว่าใช่ไหมอ่ะก็ตั้งคูณห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าฟืบ บวกศูนย์หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งสามได้สามบวกเลขห้าห้าหกสามสี่อ่ะได้สี่ร้อยหกสิบห้าอันนี้ได้สี่ร้อยหกสิบห้าฟืบอ่าถึงหรือยังนี้ถึงยังถึงยังถึงหรือยังยังไม่ถึงอีกนะคะถ้ายังไม่ถึงอีกนะถ้ายังไม่ถึงอีกเอาวงไว้ก่อนถ้ายังไม่ถึงอีกก็สุ่มเพิ่มมาอีกใช่ไหมคะเราต้องการต้องหกร้อยยี่สิบอะตอนนี้เราได้แค่สี่ร้อยหกสิบห้าแล้วก็เป็นสามสิบเอ็ดคูณยี่อะไรเลยยี่สิบเลยนะคะอ่าฟืบเติมศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกอ้าวคูณยี่สิบปั๊บได้หกร้อยยี่สิบตรงพอดีเลยเห็นไหมคะดังนั้นสามสิบเอ็ดต้องคูณอะไรตัวไม่ทราบค่าคือยี่สิบนั่นเองอ่าแบบนี้แบบนี้อันนี้บังเอิญพอดีเราเพิ่มสุ่มเพิ่มทีละห้าใช่ไหมมันได้ตรงกับผลคูณตรงนี้พอดีแต่ถ้ามันเกินตรงนี้มันเกินแสดงว่าตัวไม่ทราบค่าของเรานี่อยู่ระหว่างสิบห้าถึงยี่สิบก็อาจจะเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าก็ได้ก็ไปดูว่าหลักหน่วยคูณแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะลงท้ายเลขนี้มันควรจะเป็นอะไรโอเคไหมโอเคไหมดังนั้นเด็กๆต้องลองฝึกนะคะไม่ใช่ไปไล่คูณแต่หนึ่งคูณสองอูช้านะแบบนั้นช้าโอเคไหมคะช้ามากเนาะอ่ะเฉลยไปแล้วสามข้อสำหรับหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะเด็กๆลองทำเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดข้อโอเคไหมลองทำเองนะคะสรุปงานของเนื้อเรื่องเนื้อหาวันนี้คือให้ทำหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเท่านั้นหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไม่ต้องทำนะคะให้ทำข้อที่เหลือที่กิ๊กไม่ได้เฉลยโอเคไหมโอเคไหมไม่เข้าใจไลน์มาถามส่วนตัวได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้เลยอีกอีกพรุ่งนี้นะคะน่าจะปิดคอร์สเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเนาะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
มลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
หกหนึ่งหก